อะหรอกแต่มึงไม่
แต่ เรายังจำท่าไม่ได้
อืม
แต่ถ้าจำท่าได้แล้วอ่ะ
ท่าเดียวมึงอะ
F ลูบขึ้นมาถึงบ่าไหล่เลยนะ
อ๋อ
F แล้วก็ลูดมา หงายก่อนนะ F แล้วก็ลูด ขึ้นมา F ลูดมาอย่างนี้ ขึ้นให้สุดลงให้สุดอ่ะมาอย่างเงี้ยแล้วก็จับอย่างนี้ ถ้ามือเรา F ไปอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เอามือไว้ตรงนี้แล้วก็มาอย่างนี้แล้วก็ สวดมือ นี้ เสร็จแล้วก็ F เดียว ลูบมาอย่างนี้ F มาอย่างนี้ แล้วก็ F ไปอย่างนี้ เอามาถึงสุดเลยนะ เสร็จแล้วปลูกต้นไม้ ทำช้าๆมาถึงข้อนี้ก็เว้น แล้วก็ บิด ทำ ปลูกต้นไม้นะ ไม่ใช่หัวใจนะ ปลูกต้นไม้ แล้วก็มาอย่างนี้แล้วก็ลูบ เสร็จสาวขึ้น สาวขึ้นสาวขึ้นแล้วก็ลูบมา สาวไม่หงายขึ้นก่อน
หิวอีกแล้ววะ ก็หิวว่ะ
ลูบ สามแล้ว อันนี้คือแขนนี่ไม่มีท่า F F นะ F F สามรอบถอด แล้วทีนี้แล้วก็คว่ำทำเหมือนเดิม คว่ำทำเหมือนเดิม F F ทำเหมือนเดิม แล้วก็ F นี้ F เดียว F เดียว F เดียวอย่างนี้ F ลูบให้สุดนะ ถ้าถึงนี้ไม่เอานะ ถึงนี้ไม่เอา ต้องลูบใหม่อะ
ลูบไปถึงหัวไหล่เลย
ลูบไปถึงหัวไหล่เลยมันจะ smooth เลย บางคนอะทำแค่เนี้ย จะไม่ มันไม่ smooth อะ แต่มันเราต้องทำอย่างนี้สุดมาถึงบ่าไหล่เลย แล้วก็ทำเดียวแล้วใช่ไหมทำเดียวเสร็จแล้วเราก็ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ ช้าๆ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็สาวขึ้น สาวขึ้นแล้วก็ ลูบขึ้นเฉยๆนี่ เสร็จแล้วเราก็เอาแขนลูกค้า เป็นเลข4แล้วก็สาวขึ้นอย่างเงี้ย สาวขึ้น แล้วเอามือข้างในตัวลูกค้า จกตรงเนี้ย จกตรงบ่า ตรงช่วงเนี้ยแล้วก็คอ
อืม
ช่วงนี้แล้วก็คอ ก็ลูบลงมา คือเอามือข้างในนะห้ามเอามือข้างนอกนะ
อืม
นี่คือมือข้างใน จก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 ลงมา แล้วก็มาลูบ นี่ แล้วก็ เป็นอันแบบ shake hand เรารีดเส้น รีดเส้น รีดเส้น3เส้น ตรงนี้1เส้น ตรงนี้2เส้น นี้3เส้น แล้วก็มานี่ข้างนี้ข้างนอก3เส้น 3เส้น เสร็จแล้ว จับมือลูกค้า จับมือลูกค้าตั้ง นี่นะวิธีจับ สมมุติ จับมือ จับมือจับมืออย่างนี้แล้วก็เอ๊ะ จับตรงนี้ เอามาอย่างนี้ เดี๋ยว จับมือลูกค้า เอ๊ะมันต้องทำฝรั่งนี้นี่ อย่างนี้ แล้วก็
อืม
จับหัวนี้ด้วย แล้วก็สาวหาตัวเรา อันนี้คือสาวมาหาตัวเรา สาวลงมาหาตัวเรา แล้วก็สาวขึ้น สาวขึ้น สาวขึ้น แล้วก็ผสานมือ อย่าทำอย่างนี้นะ อย่าทำอย่างนี้นะ คือเราลูบหมดเลย ประกบมือเขาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีนี้เราก็ รีดเส้นใน รีดเส้นสามเส้น สามเส้นสามเส้น อันนี้ก็สามเส้น สามเส้น แล้วก็เอามือข้างในเนี่ยล้วงมาถึงปีกนกคือใต้สะบัก
อืม
ใต้สะบัก ใต้สะบักเนี้ยใต้สะบักเราเนี่ยปีกนกอ่ะ
อ๋อ
เนี้ยเขาเรียกว่าปีกนก ทำอย่างนี้ แล้วก็คือเราเนียนไปเลยไงคือเราทำอย่างนี้เสร็จ
อืม อืม
แล้วก็เอามือข้างในห้ามเอามือข้างนอกนะ ครูบอกมือข้างนอกมันจะแบบยังไงไม่รู้
อืม
ก็ลูบขึ้นมาเลยแล้วก็สาวสาวสาว สาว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 แล้วก็ยื้อ ยื้อขึ้นมาอย่างนี้ ทีนี้ เราก็เอาผ้า ซับ มาจากนี้เอาผ้าซับไว้ เราอะ นวดตรงนี้ก่อนนะ ข้างในก่อนนวดจากรักแร้
อ๋อเช็คแฮน
ชิคแฮนนั่นแหละ นี่ก็นวดมา นวดมาแล้วทีนี้เริ่มจากข้อ ข้างนี้เริ่มจากข้อ จากข้อใช่ไหม แล้วทีนี้คือเราต้องเอาพยายามเอาผ้าลงมาด้วย คือเราต้องใช้มือนี้
อืม
คือเรานวดตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็เอามือข้างใน นวดขึ้นไป นวดขึ้นไปแล้วก็ ซับลงมา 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 ซับลงมาซับลงมา ซับลงมา แล้วก็นวดตรงนี้คลึงคลึงคลึง คลึง แล้วก็ หมุนทวนนาฬิกา 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เสร็จแล้ว เราคือผ้าเนี่ยยังไม่หลุดนะตอนหมุนอ่ะ
อืม
เราเอามือเอาออก ตอนที่ผ้าเนี่ยเอาออกมาใช่ไหมมาถึงสุดนี้เนาะ แล้วก็ ดึงยื้ออย่างนี้ นี่ แล้วก็หมุนนาฬิกา แล้วทีนี้ เราก็เอาผ้าออก เราก็มาทำเหมือนผ้ามือนั่นแหละ
อืม
ทำอย่างเงี้ย
ต่อจากนี้ก็เป็นท่านวดไทยแล้วเลย ท่าหลังก็ใช่ท่านี้ก็ใช่
ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้แล้วก็ ปูนี้ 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 แล้วก็คลึง คลึง คลึง ท่ามือของไทยอ่ะ ท่ามือของไทยอะ
ใช่ อันเดียวกันเลย หลังก็ใช่ หัวก็ยังใช่
รีด รีด แล้วก็ เสร็จ แล้วก็มาคลึง แล้วก็ปูนี่ นอนก้นเหรอเมื่อกี้อ่ะ
มาคิดนำ คิดท่าซื่อ
คลึงแล้วก็รีด อ๋อ นั่งทางใน
ๆ นั่งทางใน โอ้ อะไรสิ
แล้วก็มารูดซับ
ท่าเดียวกันเป๊ะเลยอ่ะ
ท่าเดียวเลย
หลังกับท่าไทยคือกันนุ้ย มีหกท่า
เสร็จ เสร็จแล้ว ท่าท้อง
เสร็จแล้วบ่ล่ะบ่
เออ